ก็ช่วงนี้คือแบบประเทศไทยไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะไม่มีฝรั่งสักคนหนึ่งเลยเราเหงาแบบเรารู้รู้สึกว่าแม่ค้าน่าจะเหงานะเราก็จะมาปลอมเป็นนักท่องเที่ยวนะครับก็อันนี้ชื่ออะไรครับ
แดนนี่
แดนนี่ก็เดี๋ยวเราจะมาปลอมเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็ไปปั่นแม่ค้านะครับภารกิจของเราก็คือไปตามหาของดีทั่วไทยไปเลยครับ ไปครับ
ออกมาข้างนอกบ้านในช่วงนี้นะครับ การ์ดอย่าตกนะครับผมควรจะดูแลตัวเองดีๆนะครับ ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ
This one can eat?
อ่าอี
ต้มยำต้มยำต้มยำ
อี อาหารใช่ไหม
This one eat ใช่ไหม
อีต้มยำต้มยำ
ไม่ใช่ค่ะ
Oh, no eat, cannot eat. How much?
อร่อยอร่อยอร่อยไหม
อ่าอันนี้สวยงามค่ะเออ
อ๋อ
two hundred twenty บาท
two hundred fifty baht.
อ่า
อ๋อ
Mm.
อร่อยกินกินอะไร
กินอาหารเหรอคะอันนี้ค่ะ
โอ้ this is Thai food
อ่าไทย
Thai food
Yeah.
eat this is eat
ได้ค่ะ
eat
This is for the fish, not for you.
eat อ๋อ eat
This is for the fish.
I can eat I can eat can eat
อ่า
What is this?
อ่า
This is food for fish, not for you. Cannot eat. No, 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 cannot eat.
Can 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 I eat? Can I eat?
No.
Eat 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 อร่อยอร่อย
<laughs>
อร่อยใช่
อ๋อโอเคโอเค for fish fish โอเคครับ โอเคขอบคุณครับ
Thank you.
What is it? What is this? Egg.
Egg, egg.
Thai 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 call Thai
What is name in Thai?
in in Thai in Thai
ฝอยทอง
for
ไฟทอง
for หมอย หมอย
ฝอยฝอย
หมอย
ฝอยทอง
ซอย
วอย
ซอย
วอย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 
ได้ฝอยทอง
อ๋อหมอย
ค่ะ
Oh,
ข้างจะเอาอะไร บ้าง
what is this? What is it?
This pork what is chicken?
What? Oh, what what is
Pork
the name? The name in Thai?
หมู
หมอหมอ
ใช่หมู
หมอ
หมอหมา
หมู
หมอหมา
หมู
อ๋อ
หมอ
หมู
หมอ
หมู ไม่รู้แล้ว หมู
อ๋อหมาหมอหมู
หมู อ๋อ
อ๋อโอเค
How much?
Five บาท for what?
อ๋อ five บาทอ๋อโอเคโอเค
This หมูไม่ใช่ ไม่ใช่หมา
หมอ
ใช่
หมา
หมู
หมา
หมอ
หมู
อ๋อ
หมา
No dog is
two two
ten บาท
ten บาท ten
No dog, no dog
Hmm.
จ้า
โอเคโอเค
Delicious.
What is it?
เออ
Free free
ฟรีฟรีฟรี
free free free
เอ้ยเอ้ยอย่าไปเดี๋ยวเดี๋ยว
No.
free
Hmm. Hmm.
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไปไหม พอแล้วเหรอ
อากาศอากาศร้อนมากเสื้อเสื้อนี้ซื้อจากไหนอ่ะ
Think over there. They have shop like this and like this.
เดี๋ยวพาไปซื้อหน่อยได้ไหม
Mm.
อันนี้เสื้อเสื้อซื้อเรียกว่าอะไรครับ in Thai in Thai is เอ่อเสื้อ เสื้อเสื้อหม้อห้อมเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปซื้อหน่อยนะครับ
I think over there.
โอเคโอเคไป let's go Are you hungry?
Yes, I'm hungry.
Okay, okay. Go to this way.
ก๋วยเตี๋ยวไก่นะ
What what is it?
เดิน chicken
You know chicken?
Chicken noodle.
Chicken noodle.
How much is it?
Forty บาท
forty baht.
You you want to eat?
Yeah,
Okay.
I can try.
Two two two
Two, please.
two please. Uh, hello. Do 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 you have this shirt?
T-shirt.
T-shirt.
Where you buy here? No.
Okay.
They say they don't have.
Okay.
Hmm.
Okay. Let's eat. อ๋อหาไม่เจอนะครับ มันไม่มีอ่ะที่เนี้ย
ใช่
หามาทั่วจตุจักรแล้วหาไม่เจอของดีเลย
คิดว่าไม่มี
ไม่มีครับเดี๋ยว
มีที่ไหนนะ
เดี๋ยวไปอีกที่นึงดีกว่าน่าจะมีอีกที่หนึ่งน่าจะเป็นแถวแบบวังหลังอะไรเงี้ย
ไป
นะครับเดี๋ยวไปหาตุ๊กๆนั่งดีกว่า
ถึงแม้ว่าในคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมค่อนข้างสนุกสนานเฮฮานะครับ เพราะว่าได้ออกมาคุยกับพ่อค้าแม่ค้า ออกมาคุยกับพี่น้องชาวไทย แต่ในขณะที่ถ่ายนะครับ ผมได้เห็นว่าร้านค้าเปิดน้อยมากๆ พ่อค้าแม่ค้าขายของไม่ค่อยได้นะครับ บรรยากาศดูเงียบเหงา ผมคิดถึงบรรยากาศเก่าๆที่ประเทศไทยเราเคยเป็นเมืองท่องเที่ยว คิดถึงบรรยากาศที่มีนักท่องเที่ยวมากมาย มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ คิดแล้วก็แอบเศร้าอยู่เหมือนกันนะครับ
โอเคครับก็มาถึงแล้วเอาเรียกว่าวังหลัง
วันหลัง
วังหลัง
วังหลัง
วันหลัง วังหลัง
วังหลังวัง
ถ้าถ้าวันหลังนี่คือวันหลังค่อยมา
วันหลัง
Where to buy this?
Where to buy?
Where to buy this?
เจ๊เจ๊เขาจะซื้อเสื้อแบบนี้ตรงไหน
Where to buy this one?
แล้วแล้วจะไม่ขายเนาะเสื้อแบบนี้ไม่ขายเขาปิด
No? No?
No? Oh.
Close. Close. Maybe there?
Okay, okay.
Thank you.
Okay, thank you. เออเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าให้ไปซื้อเสื้อตรงนู้นนะครับ เสื้อนี้ตรงนู้นไม่รู้มีไหม
มี มีไหม
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ไปไปดูกันมา
ไปดูก่อน อ่ะ
this this one
This close, huh? Close?
ปิดปิดอ๋อปิดปิด
อืม ปิดปิด
ปิดแล้วอันนี้ซื้อที่ไหนอะ
ซื้อออนไลน์
ออนไลน์อะไรอะ
ของทั่วไทย
ของดีทั่วไทย
ใช่
อะไรอะก็หามาหมดแล้วเนี่ยไม่มี
มันเป็นเว็บไซต์ออนไลน์
อ๋อ
ที่นี่ปิดแล้วไม่มี
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่ของดีทั่วไทย
ไม่
เป็นออนไลน์
เป็นออนไลน์ครับ
มีด้วยเหรอ
มีทุกอย่าง
ออนไลน์เฮ้ย
ใช่
อ๋อลองดู นี่อันไหนลองลองกดดู
อืมอืม
ของดีทั่วไทย
ของดีทั่วไทย
อ๋อโอ้
same same
นี่เหรอโอ้มีมีเยอะมีเยอะเอ้ยนี่มันมีมีขายอย่างงี้ด้วย
Here close no problem
ในนี้ไม่มีแต่ว่าซื้อออนไลน์
ออนไลน์
อ๋อ
ของดีทั่วไทย
ของดีทั่วไทยโอ้ยนี่มันมีมีหลายร้านเลยเนี่ยมีหลายอย่างนี่คือไม่ต้องบินไปซื้อที่เชียงใหม่ละมีหลายอย่างเลย
อืม yeah same No need to go Chiang Mai, no Phuket, no problem.
ไม่ต้องไปเชียงใหม่ไม่ต้องไปภูเก็ตแล้วไม่ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วออนไลน์
Here, here, online, online.
โหนี่ครับมันก็มีหลายสินค้าหลายภาคจากหลายภาคก็คือเราสามารถซื้อของทั่วไทยได้เลยนะผ่านออนไลน์
ใช่ ใช่ครับ
โดยที่ไม่ต้องบินไปซื้อไม่ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปซื้อ
ใช่ครับ
โอ้ดีนี่ดีดีอ๋อ
อ๋อ นี่
อ๋อนี่เป็นเว็บของไทยเนี่ยใช่ปะ
ใช่ครับ
ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าของคนไทย
ใช่ครับ
ทำไมผมไม่รู้อะแต่ว่าคนต่างชาติรู้
รู้ครับ
รู้โอเคก็โอเค
อันนี้ของดีทั่วไทยนะครับ
ของดีทั่วไทยโอเคครับ
ใช่
งั้นสั่งเลยแล้วกัน
สั่งทุบ
โอเคเอาแบบนี้เลยนะ
โอเคสั่งแล้ว
โอเคครับ โอเคงั้นก็
ดี let's go
กลับบ้านดีกว่า
อ่ะ
ไม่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 เที่ยวไม่หาเดินหาละ
ไม่เอาแล้ว
ไปละกลับบ้านละ ไปแล้ว
วันนี้ผมมาหาของดีทั่วไทยกับแดนนี่ เหมือนผมได้ย้อนเวลากลับไปในช่วงที่เราไม่มีสถานการณ์โควิด ได้พูดคุยกับคนแปลกหน้า สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนไทย และอย่างน้อยก็ได้สร้างรายได้เล็กๆน้อยๆให้กับพ่อค้าแม่ค้าอีกครั้ง